บทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เช่นนั้นจะทำอย่างไรดี ต่อให้นายท่านสำแดงเคล็ดวิชาเงาโลหิตหลีกหนี ก็หนีได้เพียงร้อยลี้ และยังคงอยู่ภายใต้จิตสัมผัสของเขา ไม่มีทางสะบัดหลุดได้แน่ อินเย่เอ่ยพึมพำอย่างกลุ้มใจ ส่วนบุญคุณที่หานลี่ช่วยชีวิตนั้น ถึงแม้ว่าปากของอินเย่จะไม่ได้เอ่ยอะไร แต่ในใจก็รู้สึกซาบซึ้งอยู่เล็กน้อย ในคำพูดนั้นจึงมีความเป็นห่วงเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วนอย่างไม่รู้ตัว ครั้งเดียวนั้นไม่ได้แน่นอน แต่หากสำแดงเงาโลหิตหลีกหนีติดต่อกันสองสามครั้ง และอาศัยอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตราย สำแดงเคล็ดวิชาอัศนี ก็น่าจะมั่นใจว่าสลัดทิ้งได้เจ็ดแปดส่วน แต่ว่าไปแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะมีลมปราณลึกล้ำกว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้นทั่วๆไป แต่การสูญเสียโลหิตบริสุทธิ์ไปจำนวนมากเช่นนี้ ก็อันตรายอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะปลอดภัยไร้การบาดเจ็บ แต่ก็ต้องอ่อนแออย่างสุดขีดไปอีกนาน ซึ่งดูจากตอนนี้แล้ว วิธีอื่นๆ ก็คงไม่มีทางหนีพ้น ได้จำเป็นต้องใช้แล้ว หานลี่ดูเหมือนว่าจะขบคิดถึงปัญหาข้อนี้มานานแล้ว บุมปากหยักขึ้นเล็กน้อยอย่างเยาะเย้ยตนเอง นายท่าน ท่าน อินเย่ดูเหมือนว่าจะเอ่ยอะไรออกมาอีก เฮ้อ เจ้านั่นตามมาอีกแล้ว เสียเวลาต่อไปไม่ได้ ต้องลองเสี่ยงดูสักตั้ง จู่ๆ หานลี่พลันหน้าเปลี่ยนสี เงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้าที่มืดมนทางด้านหลัง เอ่ยอย่างเยาะเย้ยตนเอง พร้อมกับใบหน้าที่เคร่งขรึม จากนั้น นิ้วทั้งสิบเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กลายเป็นสัญลักษณ์ประหลาดประหลาดอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกัน ลำแสงสีเขียวรอบกายพลันสว่างจ้าขึ้น ไอวิญญาณที่น่าตกใจพ่นออกมาจากร่าง เขาอ้าปากออกพ่นโลหิตบริสุทธิ์สีแดงสดออกมา พุ่งขึ้นไปกลางอากาศและกระจายออก กลายเป็นลำแสงวิญญาณสีเขียวที่ผสมกับหมอกโลหิต ชั่วพริบตา ลำแสงวิญญาณพลันเป็นสีเขียวแดงที่ดูแปลกประหลาด ในเวลาเดียวกัน หานลี่พลันเผยมือทั้งสองและใบหน้าออกมา ลำแสงสีดำคล้ำที่ผิดปกติในตอนแรก ชั่วพริบตาก็แดงสดราวกับโลหิต ราวกับเส้นไหมโลหิตจำนวนนับไม่ถ้วนที่พ่นออกมาจากผิวหนังอย่างไรอย่างนั้น น่าหวาดผวาอย่างสุดๆ หานลี่กลับดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นเลยสักนิด สัญลักษณ์ในมือเปลี่ยนไปเร็วมากยิ่งขึ้น พ่นโลหิตบริสุทธิ์ออกมาอีกสองครั้ง หานลี่ถูกหมอกโลหิตกลืนกินเอาไว้ข้างใน เงาร่างเลือนรางไป เวลานั้นขอบฟ้าพลันมีลำแสงสว่างวาบ ลำแสงสีเงินสามกลุ่มปรากฏตรงนั้น บินมาเชื่องช้า
เงามนุษย์ด้านในสว่างวาบ นั่นก็คือปรมาจารย์จ้งและร่างแปลงทั้งสอง ทั้งสามสวมชุดนักปราชญ์ลอยเข้ามาพร้อมกัน บินตรงมาหาหานลี่อย่างไม่รีบร้อน แต่ความเร็วกลับน่าตะตกใจ ชั่วพริบตาก็อยู่ห่างไปไม่กี่ร้อยจั้ง จนสามารถมองเห็นสถานการณ์ของหานลี่ได้ด้วยตาเปล่า
เอ๋ หนึ่งในนั้นมีสีหน้าประหลาดใจ แววตาปลิ่งประกาย ขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น เสียง ปัง ดังขึ้นเบาๆ สายรุ้งสีเขียวที่อยู่ไกลออกไประเบิดออกจากหมอกโลหิต ลำแสงสีโลหิตที่บาดตากลุ่มหนึ่งปรากฏอยู่ที่เดิม หานลี่ที่ยืนตัวตรงแนวอยู่ในนั้น มองปรมาจารย์ชาวมู่หลานที่รีบตามมาแวบหนึ่งด้วยสายตาเย็นชา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นขึ้น ปีกวายุอสนีที่แผ่นหลังสยายออก ชั่วครู่ เสียงแหลมสูงบาดหูก็ดังขึ้นมาจากจุดที่ไกลออกไปทันที ชั่วพริบตาก็แผ่วเบาจนไม่อาจได้ยินแล้ว ราวกับว่าได้หนีหายไปจากบริเวณนั้นแล้ว นักปราชญ์ทั้งสามคนมีใบหน้าตะลึงฉายแวบผ่านไป หลังจากมองสบตากันแวบหนึ่งแล้ว จู่ๆทั้งสามคนก็รวมตัวกันกับคนที่อยู่ตรงกลาง หลังจากลำแสงสีเงินสว่างวาบ ทั้งสามคนก็รวมตัวกันเป็นหนึ่ง นักปราชญ์ที่เหลือตัวคนเดียวหลับตาคู่นั้นลง แผ่จิตสัมผัสออกไป ค้นหาเสียงแหลมสูงที่หายไป
คาดไม่ถึงว่าจะหนีไปร้อยลี้ นี่มันเคล็ดวิชาหลีกหนีอะไรกัน คล้ายกับโลหิตล่องหนของฝ่ายมาร แต่ระยะทางช่างน่าทึ่งจริงๆ นักปราชญ์มองจุดที่หานลี่สลายหายไป ใบหน้ามีสีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้น หลังจากผ่านการไล่ล่ามาหลายวัน หานลี่ก็ทำให้เขาตกตะลึงไม่น้อยจริงๆ คาดไม่ถึงว่าจะหนีจนมาถึงเวลานี้ได้ โดยไม่หยุดพักผ่อน ต้องเข้าใจว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้นธรรมดาธรรมดา ถึงแม้ว่าจะใช้เคล็ดวิชาอัศนีหลีกหนี ก็น่าจะสูญเสียลมปราณไปจนหมดตัว และรอคอยความตายตั้งนานแล้ว ดูแล้วหากไม่มีสิ่งของที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูพลังลมปราณได้ในพริบตา ก็คงสำแดงเคล็ดวิชาลับอะไรสักอย่าง ที่ทำให้สูญเสียจิตวิญญาณดั้งเดิมไป และเคล็ดวิชาหลีกหนีประหลาดที่อีกฝ่ายใช้นั้น ก็เพิ่งจะถึงสำแดงออกมาเวลานี้ ดูแล้วก่อนหน้านี้คงไม่เคยรู้สึกหมดแรง ทว่าไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าตอนนี้จะหนีไปร้อยลี้ แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมจากจิตสัมผัสเขา แต่แค่ต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นสักหน่อยเท่านั้น นักปราชญ์ครุ่นคิดอย่างเย็นชา รีตาคู่นั้นลง จิตสัมผัสกำหนดเป้าหมายของหานลี่ที่อยู่ไกลออกไปอีกครั้ง หลังจากที่มุมปากอยากรอยยิ้มเย็นชาออกมาแล้ว ลมแสงสีขาวบนร่างของเขาพลันสว่างวาบและไล่ตามออกไปอีกครั้ง
แต่ในตอนนั้นเอง จู่ๆนักปราชญ์พลันรู้สึกว่า กลิ่นอายของหาลี่หายไปอย่างแปลกประหลาดอีกครั้ง นี่จึงทำให้เขาตกตะลึง ร่างกายหยุดชะงัก แต่ทันใดนั้นเขาก็ดูเหมือนจะคิดอะไรได้ รีบขยายอาณาเขตของจิตสัมผัสออกไป ในที่สุดก็หาหานลี่พบอีกครั้ง นักปราชญ์ยังไม่ทันได้หัวเราะอย่างเย็นชา กลิ่นอายของหานลี่ก็หายไปอีกครั้ง เวลานี้นักปราชญ์พลันมีสีหน้าตกตะลึง ตะลึงค้างอยู่ตรงนั้น ถึงแม้ว่าจิตสัมผัสของเขาจะแข็งแกร่ง แต่มากสุดก็อยู่ในระยะแค่ สองร้อย กว่าลี้เท่านั้น หากมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าจะพอฝืนสัมผัสอะไรคร่าวๆได้ แต่กลับไม่มีทางกำหนดเป้าหมายของคนคนหนึ่งได้ภายในพริบตา
นอกเสียว่าอีกฝ่ายจะอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหว รอให้เขาใช้จิตสัมผัสค้นหาอย่างสงบ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อีกฝ่ายที่ปลิ้นปล้อนขนาดนี้ หากรู้ตัวว่ายังถูกเขาใช้จิตสัมผัสค้นหาเจอ คงสำแดงเคล็ดวิชาหลีกหนีประหลาดนั้นอีกหลายครั้ง เพื่อหนีให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของเขาเป็นแน่ นี่จึงทำให้นักปราชญ์ที่แทบจะไม่เคยถูกผู้ใดหยอกล้อมมาหลายปีมีสีหน้าแดงก่ำสลับกับสีหน้าขาวซีดไปมา
ปรมาจารย์ชาวมู่หลานที่สง่าผ่าเผยอย่างเขา คาดไม่ถึงว่าจะไล่ตามผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้นคนหนึ่งไม่ทัน หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป คงเสียหน้าเป็นการใหญ่ ทว่าเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะไล่ตามไปในทันที จากวิธีการที่แปลกประหลาดของอีกฝ่าย หากยังไม่สามารถกำหนดเป้าหมายได้ อาศัยแค่เคล็ดวิชาลับอื่นๆไล่ตามไปคงมีความหวังเลือนรางจริงๆ และการที่เขาปรากฏตัวในครั้งนี้ก็เสียเวลากับคนผู้นี้ไปหลายวันแล้ว จึงไม่อาจตามไปสังหารคนผู้นั้นได้อีก ถึงอย่างไรเสีย เมื่อปรมาจารย์อย่างพวกเขาปรากฏตัว ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายของเทียนหนาน ก็ไม่อาจทำเป็นมองไม่เห็นได้เช่นกัน เขาจำเป็นต้องกลับไปรวมตัวกับปรมาจารย์อีกสองคน และเตรียมการเรื่องนี้ล่วงหน้า หากถูกผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นปลายล้อมโจมตี เช่นนั้นก็คงจะตกอยู่ในอันตรายแล้ว ปรมาจารย์ชาวมู่หลานผู้นี้ ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ด้วยจิตใจที่หมองหม่น ใบหน้ายังคงเคร่งขรึม กลายเป็นสายรุ้งสีเงินสายหนึ่งหันหัวเหาะกลับไป ชั่วพริบตาก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย
จากที่ห่างออกไปสามร้อยลี้ หานลี่กลายเป็นสายรุ้งสีเขียวสายหนึ่ง เหาะหนีไปอีกทาง ท่ามกลางลำแสงหลีกหนีเขาควักขวดยาลูกกลอนหลากชนิดออกมาไม่หยุด กรอกยาชดเชยปราณแท้ใส่ปากอย่างบ้าคลั่งไม่หยุดหย่อน เวลานี้เขามีสีหน้าขาวซีด แววตามืดมน ท่าทางสูญเสียปราณแท้ไปจำนวนมาก นายท่านเป็นอะไรหรือไม่เจ้าคะ หากมิใช่เพราะนายท่านพยายามกินยาลูกกลอนเข้าไปจำนวนมาก เกรงว่าคง ในหัวของหานลี่มีเสียงเป็นกังวลของอินเย่ดังขึ้น ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าจะสูญเสียโลหิตบริสุทธิ์ไปไม่น้อย โชคดีที่ก่อนหน้านี้หลอมยาลูกกลอนไว้ ขอแค่กินยาลูกกลอน แล้วนั่งสมาธิพักผ่อนอย่างสงบสักสองสามเดือน ก็น่าจะพื้นฟูกลับมาเป็นดังเดิมแล้ว หานลี่เอ่ยตอบอย่างเชื่องช้า น้ำเสียงท้อแท้เล็กน้อย จะกลับไปเมืองถมนภาหรือไม่เจ้าคะ เมื่อได้ฟังหานลี่เอ่ยเช่นนั้น อินเย่พลันผ่อนคลายลง แต่ก็เอ่ยถามอีกครั้งด้วยความลังเล
แน่นอนว่าไม่ไปแล้ว สถานการณ์ของข้าแย่เพียงนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องฟื้นฟูพลังยุทธแล้วถึงจะกลับไปยังก้าวแคว้นพันธมิตรได้ มิเช่นนั้นที่นี่มีคนปะปนอยู่มากมาย ความแค้นที่มีต่อสำนักวิญญาณก็มีอยู่ไม่น้อย จะถูกคนลอบโจมตีได้ง่าย ข้าไม่มีทางเสี่ยงอันตราย โชคดีที่ข้าใช้ยาลูกกลอนรักษาอาการบาดเจ็บ และไม่จำเป็นต้องรักษาชีพจรวิญญาณอะไร หาที่ที่ไร้ผู้คนสักที่ กักตนบำเพ็ญเพียงสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่ากัน ยิ่งไปกว่านั้น กระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคา ก็ได้รับผลกระทบจากเปลวไฟของตะเกียงสีเขียวนั้นไม่น้อย ถึงแม้จะใช้เพลิงสวรรค์ตาข่ายสีม่วง ฝืนดึงพวกมันกลับมาได้ แต่ภายในก็ยังเต็มไปด้วยปัญหา จำเป็นต้องคิดหาวิธีกำจัดมันออก หาลี่ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง เอ่ยอย่างจนปัญญา
ตะเกียงนั่นเป็นสมบัติที่สืบทอดกันมาของชาวมู่หลาน แน่นอนว่าจึงมีพลังสายปีศาจอยู่ในนั้น แต่ข้าเชื่อว่าขอแค่นายท่านใช้เวลาสักหน่อย ต้องกำจัดมันออกไปได้แน่ ถึงอย่างไรเสีย เพลิงสวรรค์ตาข่ายสีม่วงของนายท่านก็มีความสามารถไม่ธรรมดา อินเย่หัวเราะออกมาอย่างแผ่วเบา เอ่ยคลายความกังวลให้หานลี่ฟังสองประโยค เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว มีเพียงต้องค่อยๆแก้ไขไปแล้ว หานลี่หัวเราะอย่างขมขื่นออกมา เอ่ยตอบอย่างราบเรียบ จากนั้นหานลี่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรไร้สาระอีก ร่ายคาถากระตุ้นลมปราณที่ไม่สมบูรณ์ในร่าง สายรุ้งสีเขียวพุ่งออกไปไกลด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นสามส่วนอีกครั้ง บินอย่างต่อเนื่องมาหนึ่งวันหนึ่งคืน หานลี่ถึงได้หยุดลำแสงหลีกหนีลง และร่อนลงบนภูเขาลูกน้อยๆที่ไม่สะดุดตา ระยะทางที่ไกลขนาดนี้ ต่อให้ปรมาจารย์ชาวมู่หลานไม่พอใจขนาดไหน ก็ไม่อาจไล่ตามมาได้ หานลี่มองสำรวจไปรอบด้านสองสามครั้ง ที่นี่อยู่ระหว่างภูเขารกร้างสองลูกพอดี ไม่เพียงไอวิญญาณที่บางเบาจนแทบจะไม่มี ยิ่งไปกว่านั้น รอบด้านก็ว่างเปล่า มีแต่ก้อนหินกลมมนกองอยู่ตามซอกเขา หานลี่ใช้จิตสัมผัสกวาดไปรอบๆในระยะร้อยลี้ เมื่อไม่พบร่องรอยของผู้บำเพ็ญเพียรหรือนักรบอาคม ก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แขนเสื้อสะบัดพลิ้ว ปล่อยอินเย่ออกมาและออกคำสั่งหนึ่งประโยค
ยินเย่กลายเป็นสุนัขจิ้งจอกน้อยโดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ร่างกายหมุนติ้วติ้วลำแสงสีเหลืองสว่างจ้า ชั่วครู่ก็ม้วนเอาหานลี่เอาไว้ข้างใน จากนั้นลำแสงพลันสว่างวาบ พาหานลี่ทะลุเข้าไปยังกำแพงภูเขาด้านหนึ่ง ในซอกเขานั้นไร้เงาของผู้คน หานลี่ถูกหยินเย่ใช้เคล็ดวิชาลี้ธรณี พาเข้ามายังใจกลางของภูเขาพ่นไอกระบี่สีเขียวที่หนาแน่นออกมา สับลงไปจนกลายเป็นห้องศิลาหยาบๆ ขนาดไม่กี่จ้างห้องหนึ่งอย่างรวดเร็ว ร่างกายแวบหายไป หาลี่เข้าไปในนั้นแล้วนั่งลงทำสมาธิ ไม่นานนัก ดวงตาคู่นั้นของหาลี่ปิดสนิท ร่างกายมีลำแสงสีเขียว โคจรไปมา เบื้องหน้ามีขวดยาลูกกลอนน้อยใหญ่สิบกว่าขวดวางอยู่ เขาจำเป็นต้องกำจัดช่วงเวลาที่อันตรายจากยาลูกกลอนที่กินเข้าไปพวกนี้ให้หมดก่อน ถึงจะกล้ากินยาลูกกลอนอื่นๆลงไป ดังนั้น หาลี่ที่อยู่ในภูเขาจึงกักตนบำเพ็ญเพียรเพื่อฟื้นฟูปราณแท้อย่างเงียบสงบ แต่สิ่งที่หาลี่คาดไม่ถึงก็คือไอวิญญาณดั้งเดิมที่สูญเสียไปนั้น รุนแรงกว่าที่เขาคาดการเอาไว้ เวลาฟื้นฟูจึงต้องยาวนานมากยิ่งขึ้น เวลาในการกำจัดยาลูกกลอนและนั่งสมาธิจึงค่อยๆล่วงเลยผ่านไป เวลาครึ่งปีจึงล่วงเลยผ่านไปอย่างไม่รู้ตัว หานลี่ยังคงอยู่ในภูเขาไม่เคยออกมา
แต่ณโลกภายนอกในเวลานั้น พลันเกิดเรื่องราวมากมายขึ้น ความไม่แน่นอนคือสัจธรรมของโลกมนุษย์ การต่อสู้ระหว่างผู้บำเพ็ญเพียรและนักรบอาคมใกล้เข้ามาแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาคิดไม่ถึงยิ่งกว่าก็คือ ชื่อเสียงของอาวุโสหานแห่งพรรคเมฆคล้อยในเวลานี้ ต่างเกริกก้องเกรียงไกลไปทั่วทั้งโลกของผู้บำเพ็ญเพียรในเทียนหนาน และในกองทัพนักรบอาคมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูง หรือนักรบอาคม
เมื่อได้ยินชื่อของเขา ต่างก็คิดเชื่อมโยงไปถึงความสามารถ และกำลังที่แท้จริงในตอนทำสงครามของเขาทันที ไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนแม้แต่น้อย และทุกอย่างนี้ก็เกิดขึ้นในเวลาเพียงครึ่งปี